สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยเรื่องการยื่นกู้ธนาคารกันนะครับ เออ เราจะรู้ยังไงว่าเฮ้ยยื่นกู้นานไหมกี่วันกว่าจะอนุมัติกี่วันประเมินจะมา แล้วจะยื่นกู้ตอนไหนอะไรยังไงนะครับ ก็เฟสสองนะมันเหลือหลังหนึ่งนะครับ <laughs> เหลืออยู่หลังสองหลังเหลือสองหลังที่ว่ายื่นกู้นะครับ ก็เฟสสามเนี่ยนัดลูกค้ายื่นกู้วันจันทร์นี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาคุยกันว่าเฮ้ยเราจะยื่นกู้ตอนไหนอะไรยังไงดี อนุมัตินานไหมประเมินมานานไหมนะครับ วันโอนนัดวันโอนนานไหมนะครับ ก็ก่อนอื่นนะนะครับ ตอนที่เราจะยื่นกู้สมมุติมีลูกค้าจองอย่างผมเนี่ยนะครับ ลูกค้าจองเนี่ย เวลาเราก็ต้องคำนวณเวลาดูนะว่าเฮ้ยเราจะยื่นกู้ตอนไหนดี บ้านเสร็จพอดีประเมินมาพอดีอ่าอะไรประมาณเนี้ยเทคนิคของผมนะก็คือ จะยื่นกู้ตอนที่ว่าเฮ้ยเราคิดว่าประมาณ ยี่สิบ วันเนี่ยบ้านเสร็จนะครับ เราก็จะเริ่มยื่นกู้แหละ แล้วก่อน ยี่สิบ วันเนี่ยก่อนบ้านเสร็จเนี่ยเราก็ต้องรู้นะครับว่าไม่ใช่ว่าอยากยื่นกู้วันไหนก็ได้นะครับ เราก็ต้องนัดลูกค้านะครับ ต้องใช้ใบรับรองเงินเดือนนะครับใบรับรองเงินเดือนเนี่ยเออเราก็ต้องแจ้งลูกค้าล่วงหน้าประมาณ สิบสี่ วันนะครับอืมมันจะมีระบบประมาณเนี้ย อ่ะแจ้งลูกค้าล่วงหน้า สิบสี่ วัน เพราะว่าเราขอเผื่อไว้นานไม่ได้ อายุมันได้แค่ สามสิบ วันนะใบรับรองเงินเดือนนะนะครับ อ่ะ หลักการง่ายๆของผมก็คือประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเรารู้แล้วเฮ้ยประมาณ สามสิบ วันเนี่ยบ้านเราเสร็จแล้ว เอ้ยถ้าประมาณเดือนหนึ่งบ้านเราเสร็จวันนี้เราต้องแจ้งลูกค้าแหละ เออแจ้งลูกค้าว่าอ่าเตรียมเอกสารได้เลยนะครับ ขอใบรับรองเงินเดือนได้เลยอย่างงู้นอย่างนี้อ่าเดี๋ยว เอกสารครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรายื่นกู้กันอ่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็เหมือนเฟสนี้นะครับเฟสสามหลังแรกของผมนะที่ว่าจะยื่นกู้นะครับ ก็นัดยื่นกู้วันจันทร์นี้แหละนะครับ ผมก็คิดแล้วว่าเฮ้ยประมาณ ยี่สิบ วันเนี่ยบ้านเสร็จแล้ว แล้วก็เสาไฟต้องมีแล้วนะ น้ำไฟต้องมีนะครับอ่าต้องต้องแบบ balance กันหมด เวลาประเมินมาเนี่ยนะครับ บ้านคือต้องเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประเมินถึงจะแบบเอ้ยประเมินได้ราคาดีอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ อ่ะอย่างที่สองนะครับ เราแจ้งลูกค้าแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปกับลูกค้านะครับ ไปธนาคารไปยื่นกู้กันนะนะครับ ก็เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะครับอ่ะ เราก็ไปยื่นกู้นะครับ แล้วก็หลังวันยื่นกู้เนี่ยเอ้ยมันนานหรือเปล่ากว่าจะอนุมัตินะครับ ก็ล่าสุดของผมก็ยื่นธนาคารธอสนะนะครับ อนุมัติเนี่ยอย่างแรกเลยนะ ต้องประเมินก่อนนะครับ อย่างแรกเลยก็ <laughs> เอกสารต้องครบก่อนนะ พอเอกสารครบเนี่ยนะครับ ประมาณนะ ประมาณไม่เกินเจ็ดวันนะครับ ประเมินจะออกนะ ถ้าประเมินออกเนี่ย แปลว่าลูกค้าเนี่ยมีโอกาสผ่านประมาณ เก้าสิบห้า เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ลูกค้ามีโอกาสผ่านแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าประเมินออกนะนะครับ ถ้ามีประเมินโทรหาลูกค้าว่า เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ประเมินจะเข้าไปประเมินบ้านนะครับ อ่า อะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ย เขาจะโทรหาลูกค้า แล้วลูกค้าจะบอกเรา เพราะว่าเราจะพาพี่ประเมินไปดูบ้าน อ่า พาเปิดบ้าน เปิดอะไร อ่า บอกรายละเอียด เตรียมเอกสารไป นะครับ แล้วก็อ่ะเจ็ดวันแรกนะครับ ก็คือประเมินนะครับ เอกสารครบประมาณเจ็ดวันเนี่ยประเมินออก พอประเมินมาแล้วปุ๊บ พี่ประเมินกลับไปประมาณเจ็ดวันนะครับ อนุมัตินะครับ ไม่เกินอ่ะไม่เกินเจ็ดวันนะครับ อนุมัตินะ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันนะ จากวันที่ยื่นกู้นะ วันที่ยื่นกู้ไม่พอคือเอกสารต้องครบนะครับ นับจากวันที่เอกสารครบนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันนะครับ อ่ะ ประเมินกลับไปแล้วปุ๊บ แล้วก็ประมาณไม่เกินเจ็ดวันธนาคารก็จะโทรมาแจ้งลูกค้าว่าอ่ะอนุมัติแล้วนะคะ อนุมัติแล้วได้ยอดเท่านู้นเท่านี้ อ่ะว่าไปนะครับ ธนาคารธอสที่ผมยื่นเนี่ยก็คือจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะครับ อ่ะอยู่ที่ลูกค้าด้วยนะว่าบ้านหลังแรกหลังสองหลังสามนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าลูกค้าบ้านหลังแรกเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะครับ ธนาคารธอสก็ได้เยอะดี <laughs> ก็ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันพอโทรหาลูกค้าปุ๊บ ลูกค้าอนุมัติแล้วนะคะ แล้วต่อไปก็นัดวันโอนนะครับ ไอ้นัดวันโอนเนี่ยนะครับ อยู่ที่ลูกค้าด้วยว่าจะว่างวันไหนนะครับ จะสะดวกวันไหนอะไรยังไงนะครับ ลูกค้าจะตรวจบ้านก่อนหรือเปล่า จะต้องทำให้เรียบร้อยก่อนไหมอะไรยังไงนะครับ ก็ของผมเนี่ยอนุมัติเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็นัดโอนวันจันทร์เลยนะครับ ก็ลูกค้าก็อ่ะอยากได้บ้านไวๆโอนไวๆนะครับ ก็ส่วนเรื่องบ้านเรื่องอะไรเนี่ยเราก็จะเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ เก็บงานสีให้ใหม่ เก็บความสะอาดให้ใหม่นะครับ แล้วก็เรื่องการรับประกันก็โครงสร้างห้าปีนะครับอื่นๆปีหนึ่งอ่าอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เหมือนกับว่าลูกค้าเชื่อใจเราอะไม่ไม่ได้มานั่งตรวจบ้านต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างงู้นอย่างนี้ถึงจะโอนได้นะอ่าลูกค้าก็เชื่อใจเราก็ยินดีโอนเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลักการก็ประมาณนี้ประมาณยื่นกู้แล้วก็ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วัน ก่อนยื่นกู้ก็ต้องเตรียมตัวสักแจ้งลูกค้าสัก สิบถึงสิบสี่ วันเหมือนกันอ่ะให้ลูกค้าเตรียมเอกสารนะครับ ประมาณนี้พอบ้านเสร็จนะครับ บ้านเสร็จปุ๊บประเมินมาประเมินกลับไปปุ๊บเจ็ดวันได้โอนได้เงินนะครับ แต่ว่าต้องถนนพร้อมนะ ถนนพร้อมมีเสาไฟปากน้ำไฟต้องพร้อมนะครับ ประเมินถึงจะประเมินได้นะ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับว่าถ้าประเมินมาแล้วบ้านยังไม่เสร็จ เสาไฟยังไม่มาถนนยังไม่พร้อม เราเลื่อนประเมินได้ครับ บอกเออพี่เลื่อนเป็นอาทิตย์หน้าได้ไหมสองอาทิตย์หน้าได้ไหมก็เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็โอเคน้องเลื่อนได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ